วิธีกำจัดความหิวทำลายความอ้วนให้สิ้นซากนะ ข้อ สอง คือถั่วกับธัญพืช โอเค บางคนอาจจะบอกว่าถั่วกับธัญพืชมีแป้งเป็นส่วนประกอบ แต่ข้อดีก็คือแป้งที่มีอยู่เป็นลักษณะของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งดูดซึมได้ยาก ทำไมมันถึงดูดซึมได้ยาก เพราะในถั่วและธัญพืชเกือบทุกชนิดจะมีใยอาหารเป็นส่วนประกอบ ดังนั้นเวลาที่เรารับประทานถั่วกับธัญพืชเนี่ยจึงทำให้เราอิ่มค่อนข้างนาน ใครอยากดูนะครับ แนะนำว่าสามารถเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วหยิบธัญพืชมาสักซองหนึ่งลองสังเกตดูนะครับ มันมีคาร์โบไฮเดรตจริง มันมีไขมันจริงนะครับ บางคนอาจจะกลัวเพราะดูพลังงานสูง แต่คาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยดูดซึมได้ยากและช้ามาก เพราะมันมีใยอาหารหรือไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบนะครับอ่ะดูงานวิจัยนิดหนึ่งนะครับ ในงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรารับประทานอาหาร อันนี้เขาเรียกว่า dietary pulse คือในการทดลองเนี่ยเขาให้รับประทานอาหารเป็นมื้อ พอรับประทานอาหารเป็นมื้อในทุกมื้อเนี่ยเขาให้ลองใส่ถั่วและธัญพืชเข้าไป เขาพบว่ามันช่วยลดความหิวได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยก็คือ หนึ่งในสาม ดังนั้น การที่เราเอาธัญพืชใส่เข้าไปพร้อมกับมื้ออาหารนะครับ มันก็เลยช่วยทำให้เราสามารถลดความหิวได้ดีขึ้น ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่เป็นสายวีแกน เป็นคนที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์เลยนะครับ อาจจะทานเป็นถั่วหรือธัญพืช เพื่อให้ได้ใยอาหารกับโปรตีน แล้วทำให้เราสามารถอิ่มนานขึ้น หนึ่งในสามนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราจะนับให้เพียงพอเนี่ยทำยังไงผมเลยยกตัวอย่างแบบนี้ ผมแนะนำเอามือของทุกคนนะครับ ไปกำถั่วออกมานะครับ จากโหลเนี่ยหนึ่งกำมือ นั่นคือประมาณหนึ่งออนซ์โดยประมาณนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ว่า เอ๊ะฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็ก หนึ่งกำมือของฉัน กับแฟนฉันเป็นผู้ชายตัวโต หนึ่งกำมือเนี่ยจะเท่ากันไหม มันไม่เท่ากันครับ แต่มันเหมาะสมของแต่ละคน หนึ่งกำมือของผู้หญิงตัวเล็กก็จะได้ปริมาณแอลมอนด์น้อยกว่านะครับ แต่มันก็เหมาะกับน้ำหนักตัว ส่วนคนที่ตัวใหญ่มือจะใหญ่นิ้วจะใหญ่อยู่แล้ว เวลากำออกมาก็จะได้เยอะ ดังนั้นเขาเอ่ยบอกว่าถ้าใครก็ตามบอกว่าไม่ชอบกำแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าขนาดมันจะเปลี่ยนไปตามขนาดของมือ สามารถนับเป็นแอลมอนด์ก็ได้ แอลมอนด์หนึ่งออนซ์เนี่ยมีคนเคยนับว่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม เม็ด ดังนั้นถ้าใครชอบแอลมอนด์นะครับ สามารถหยิบแอลมอนด์ยี่สิบสาม เม็ด ทุกคนพิมพ์คำว่า ยี่สิบสาม มาจะได้จำได้นะครับ พิมพ์ ยี่สิบสาม มาในคอมเมนต์นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็เห็นได้ว่า อ๋อ ถ้าเรารับประทานนะครับ แอลมอนด์ยี่สิบสาม เม็ด ก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่ง ออนซ์แบบนี้เป็นต้นนะครับ เวลาที่เราทานแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวแอลมอนด์นะครับ หรือธัญพืชหรือถั่วชนิดต่างๆเนี่ยจะทำให้ความหิวลดลง หนึ่งในสาม แบบที่บอกไป โอเคนะ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ชอบข้อหนึ่ง ไม่ชอบโปรตีนจากไข่จากเนื้อสัตว์ก็ข้อสอง ให้เป็นถั่วกับธัญพืชได้ ก็ถือว่าเป็น key message นะครับ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยว่า ถ้าเราอยากจะลดความหิวเนี่ยใช้วิธีนี้ได้นะครับ